ธรรมดาที่ไหน อย่าลืมถ่ายผมด้วยนะครับ เฮ็ดดีอะไร
ยิงครับ และที่11ของเพลินอีสาน จ่ายบอลให้
เรียกว่าโดนยิงแน่เลย
เลข 13 13จ่ายบอลไป ตรงกลางมา
ไม่เกิน2 นาทีพี่เบอร์ 21 อ่ะโดนเปลี่ยนออก
เป็นกรอบ จ่ายบอลยกโดเข้ามา
ไม่เข้าโอ้โห
ไม่ได้
ทัดบอลทัดบอลทัดบอลเราได้ครับเฮ้ยเนี่ยสวย สวยสวย
เร็วครับ ตอนนำเร็วแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปพี่ไป
มา หลัง เอ็ดของแกเน็ตแกเน็ต ผมยาว
ช่วยกันคุมเอาคุมเอาช่วยกัน
ผมจุกมองแล้ว 17
ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
17ไป ช้าๆจ่ายบอลเข้ามาหลุด11ของเพลินอีสาน
เป็นไง
เพลินอีสานได้บอล
ก็ไม่ได้เขารอบนี้แม่งถือก็ยิงหรอ
ไปหลัง เก็บบอล 13
นายเยอะนายเยอะ
เกมยังไม่จบว่ะ
13โน่นแล้วครับคือหลังให้ผู้รักษาประตู
อ้าว
ผู้รักษาประตูไป
เดี๋ยวไปอยู่หูไหนเลย
หัวหน้าทีมมา13เพลินอีสานเข้ากลาง 11ล็อกหนึ่งเลข17ได้บอล7ของ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
แกเน็ต
คุมเอาคุมเอาระวังหลัง
หมายเลข 7 หมายเลข7เอาแล้วครับทำทางยิงลูกนี้
นี่ครับดี ดี
ไหนมา
ดีบอลสวย
เข้ามา17ได้บอล แกเน็ตยิงลูกแล้วครับ
ไม่ต้องเฝ้าไอ้ไม่ต้องเฝ้า
บิดอะไร บิดดอ
ใจเย็น
จะขึ้นไปกักไหมบอ นี่แหละลุงนี่แล้วเอ้ยใจมา
บอลมาจากสินค้าเลยนะแต่บอล
รู้ไหมทำไมเขาถึงจะบอลผ่านเขามี
ไทยอีสานบ่ ไทยอีสานกับแกรนเน็ต นะครับ
จะไปยืนยันลูกหูได้หรือไม่นะ
ไปเลยสบาย
เอาไปได้ตัว
สวย ยิงลูกยิงลูก
ลูกนี้
โอ้ย
มาไม่ได้ครับผู้รักษาประตู
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นตัวเบอร์ 4
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ เพื่อนอีสานครับฝั่งนี้ครับ เพื่อนอีสาน ครับเพื่อนอีสาน
เอาละครับมาดูครับเพลินอีสานเจอกับแกรนเน็ต ก็เลยนี่ติดกำแพง อยู่ที่เพลินอีสานครับ ไปไม่ได้
เอาได้เอาได้เอาได้
ลูกนี้โดนดึงครับอย่างนี้ แกรนเน็ตครับ อยู่ที่เพลินอีสาน เดินทางมาถึงครับเมื่อกี้นี่เลยต่อทางด้านปีชา เอาไปลูกพื้นที่ต่อทางด้านเพลินอีสานครับเพลินอีสานนำ1-0 มาดูครับลูกนี้ สัตว์ลูกนี้ว่าไงตีสกัดออกมาไอ้ตัวกลับแล้วแกเด็ดไปแล้วแต่ว่าไงจ่ายไปไม่พลาดครับที่หมายเลข19หมายเลข21ที่ลูกนี้ลากเข้ามา ยังอยู่ที่ผู้เล่นของเกรเดตครับจ่ายลูกนี้ให้เพื่อนว่าไงทะลุไปแล้วแต่ว่า
ไม่เบาเล่นเล่น
ไม่ให้ผ่านนะครับอย่างนี้เสียลูกเวียนดักขึ้นซะแล้ว
บางบอลคนหนึ่งบางบอลคนหนึ่ง
โดนนำครับ 1-0 หาคู่เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้วันพรุ่งนี้ รอบ8ทีมครับ ทีมชนะเลิศด้วยเงินรางวัล 15,000 บาทพร้อมถ้วย อยู่ที่เกมเนี่ยครับจะตีเสมอได้เปล่าเปิดชิปลูกนี้มาที่ด้านหลังสกัดออกมา ที่เพลินนี่เทโตเฮา เด้งมา ไปครับเปลี่ยนได้อยู่ที่เกเรตไปได้ที่เป็นว่าไงเกเรตไปได้ไหมใจเพื่อนอยู่ที่19 19ได้แล้ว19รอเพื่อนไหลไปที่ทางอยู่ทางขวาเข้ามาล็อกเข้ามาว่าไงเกเรตจ่ายมาเพื่อนโอ้ที่หมายเลข13ถือกลับไป ต่อทางจะดีเพลินอีสาน โดนทำฟาวครับ แต่ไปไม่ได้ครับนี่ ได้ฟาวครับเพลินอีสาน เปิดยามาโอ้แรงเจนี่เป็นบอลลงแต่ว่าไม่ผ่านเรื่องแดนหลังตัวใหญ่ทู่เพลินอีสาน เพลินอีสานจ่ายมาได้เจ็ดประเจ็ดเลี้ยวเข้าไปว่าไงไม่ผ่านกับที่แดนหลังของเกเรตแล้วก็มาว่าไงจ่ายมาที่ผู้เล่นของกัปตันทีม ยิงบอลช้านะครับนี่นำไป1-0นี่ เอกมา เดี๋ยวลูกนี้ว่าไงได้โต้กลับแล้วว่าไงลูกนี้อยู่ที่หมายเลข19ไม่ผ่านครับที่หมายเลข11ของเพลินอีสาน เพลินอีสานเปลี่ยนแกนมาจากซ้ายบ้าง ว่าไงจับแล้วก็ชอบครับว่าไงลากเข้ามาเข้ามาหมายเลข20ว่าไง1 2โอ้ติดแดนหลังสกัดออกมา แม่ได้ยิงกันมาไม่รู้ว่าสกอร์ออกแบบไหนครับเมื่อเช้านี่แกเน็ตนี่ เอาละครับเปิดยาวมาให้ตูหน้าแต่ว่าไม่ผ่านด้านหลัง อยู่หมายเลขผู้เล่นบอลลงจ่ายลูกนี้ว่าไง มันไหลออกไปครับ
ฟิว
จ่ายหายยังวะ
พี่เฟพันเหียนั่นบอก
สองสนามครับ แต่ได้
ไอ้นี่วะ
โยนขึ้นมาครับ
บ้าผมลงไปเปลี่ยน
แต่เน็ตครับเปิดมา
เอาไปอยู่เลยนี่
ยังอยู่ที่เพลินอีสาน
ไฟกันเลยลูกพี่
ตามมาไปได้อยู่เอาไปแล้วว่าไงกัปตันทีมหัวหน้าทีมว่าไงว่าไงยังได้อยู่ขึ้นมาหมายเลข20 20ให้กับกัปตันทีมทีมไปที่เลนกลางถูหน้าว่าไงหมายเลข10ไปได้หรือเปล่าโดนเปลี่ยนลูกนี้ได้อยู่ว่าไงไม่ลงโอ้ ยลงไปดีครับพี่
เอาไหมเอาไหม
ทีมมา ยกบอลขึ้นมาครับตุลาเกรเดตจ่ายมาให้เพื่อนเจาะตามช่องไม่ผ่านมาได้ติดไปแล้วไม่ติดโยนลูกนี้ว่าไงโคกนี้ว่าไงว้าวเกือบชนประตู เอาดูผู้รักษาประตูด้วยครับ เพลินอีสานครับ เปิดมาลูกนี้โค้งออกไปได้ เล่นเร็วมาหมายเลข40สับขาลองหนึ่งเปลี่ยนลูกนี้ว่าไงเปลี่ยนลูกนี้นี่ แม่ จะได้ลูกปิดรอบนี้นี่ หาทีมเขารอบเป็นทีมสุดท้ายให้ได้ทีมมา อยากได้จับ อันนี้โดนทำฟาวเลย นี่แหละครับน้ำใจนักกีฬาครับแม่ เอาจะได้เปิดขึ้นไป ที่ผู้เล่นของ เปิดมาลูกนี้ให้ศูนย์หน้าว่าไงเข้าซองผู้รักษาประตู หมายเลข13ของเพลินอีสานให้กัปตันทีม กัปตันทีมเลี้ยงบอลไปเองครับยังไม่จ่ายครับยังมองหาเพื่อนว่าไงไปที่ไหนกลางลูกนี้เปลี่ยนแกนมาคือหลังมาตั้งหลักใหม่ ไม่ได้ก็ไม่ให้เสียครับยังอยู่ที่ผู้เล่นของ เพลินอีสานจ่ายมาที่หลังจ่ายไม่ได้อยู่ที่หมายเลขผู้กัปตันทีม กัปตันทีมมองหาเพื่อนลำเลียงบอลขึ้นไปไงก็เปลี่ยนแกนไปจากขวาบ้าง แต่ว่าลูกนี้จ่ายไปให้สุนาดึงบอลก่อนแต่บอลไม่ลึกว่าไงคืนหลังมาอีกครั้งหนึ่งลงบอลลูกนี้ให้จะทันหรือเปล่าหมายเลข11 11ดึงบอลลง11ของทางด้านเปิดอีสานครับยังไม่จ่ายยังหลอกล่ออยู่ไปลูกนี้ว่าไงขึ้นมายังอยู่แต่ว่าแต่นี่ครับตัดออกมายังอยู่หลุดแล้วว่าไงหมายเลข10เล็กว่าไงยังอยู่เจอกับหมายเลข13หนึ่งบอลรอเพื่อนครับยังไม่จ่ายจ่ายหมายเลข7หมายเลข7ยิงลูกนี้ตรงยัดอยู่มาโอ้ย เกือบแล้ว เอาละครับ ถ้าเสื้อขาวชนะผู้กองหมู่บอกว่าให้500ลูกอัดฉีดมาแล้วครับเรเล็ต เอา มีลูกอัดฉีดแล้ว ยังอยู่ที่เพลินอีสานจะให้หรือเปล่าตอนนี้ยังนำอยู่ครับประตูเดียว
ครับผมยังเขาไหม
500นะครับเอาลูก500อยู่ที่แกนหมายเลข7เหตุแกนบ้าไปอยู่ฝั่งขวา ขวาบอลหาเพื่อนแล้วเยอะจ่ายครับจ่ายดี22 22ว่าไง22ดึงบอลกำลังรอเพื่อนมากันมาว่าไงจุดนี้ไปได้เจอแรงเบียดไปได้จังอยู่ที่เอา22กลุ่มเล็กไปได้ไหมยังได้อยู่ครับเด็ดจ่ายมา17 17มา17ลองว่าเบียดลองนี่เลยเปลี่ยนลูกนี้อาจทำไมทางด้านเพื่อนที่สามไม่ยอมใจก็กลับมาหมายเลข007ไปแล้วว่าไงไปเลยเจ้าลูกนี้ลูกนี้หมายเลข40 40วางหาเพื่อน40ว่าไงจองได้เดินตัดจากแรงเป็นไปว่าว้าวพวกกัน ยังอยู่เป็นอะไรมา21 11ของลาเพื่อนซัดไปตรงนี้ ยังตีตัวไม่ได้ยังอยู่ที่กระเด็นจับไม่ดีกระชอกออกไป ที่เพลินอีสาน หมายเลข11ไปอีกแล้วเปลี่ยนลูกนี้ยาวเกินไปเข้าต่อพุทธาประตู เปิดยาวมา ดึงบอลคืนกลับไปครับลูกนี้ติดโค้งออกไป อยู่ที่กัปตันทีมของเพลินอีสาน ไหลลูกนี้ หมายเลข40จ่ายไปอีกแล้วจับบอลลงพอดีแล้วก็มาพอดีจอมเดี๋ยวครับแดนหลังของแดนเรเดตบังบังบังน่านะครับลงได้ลงได้บอลได้ฟาวล์ นี่ประสบการณ์อาศัยบังครับนี่มืออาชีพ จะได้โยนมา จะได้โยนมาครับสำหรับเกเน็ต นะครับยังตามแค่ประตูเดียวครับ เปิดมาลูกนี้หมายเลข17ไปแล้ว17ไปรับต่อตัดพังแล้วก็มาจับยาวเข้าไปก็จบไม่ได้ยังอยู่นี่ก็ไว้ตรงนี้รอไว้ได้อยู่ไปหมายเลข7หมายเลข7ก็ยังจ่ายมาเปลี่ยนแกไปกับขวาบ้างว่าไงจ้าลูกนี้จะจ่ายให้เพื่อนจะว่าผิดมา ทำบอลลูกนี้ ยังแย่งกันอยู่ยังเบียดกันอยู่ หลอกลูกนี้กลางลงมาได้จะได้ยิงไหมยิงได้หรือเปล่ายังอยู่ครับเพื่อกับกัปตันทีมยังแย่งกันอยู่เบียดเบียดไปให้ดูคืนกลับมา เอาว่าไงตัดไปลูกนี้ดิโอ้ยการขานี่เหนื่อยแล้วนะครับ อ๋อเป็นลูกทุ่มครับ อีสานนำแค่ประตูเดียว อยู่ที่ผู้เล่นของ เพลินอีสาน
เขาอะไรจะจ่ายเว้ย คอเลนแรกเขาอะไรคอเลนเลยบอล
เปลี่ยนแกนะครับไปฝั่งขวาบ้างจับบอลไม่ดีครับแต่ของออกไป ข่าวดีนะครับแต่ชนะนะครับถึง500 บาท นะครับว่าไม่ผ่าน อ้าวหมดเวลาครับ การแข่งขันล้อเพดานนี่ดูพอไปเมื่อกี้นี่ไม่ธรรมดาครับ ปาวอนก็ไม่ธรรมดาครับกัก เอาละครับมาดูคนนี้ก่อน แกนเน็ตเจอกับเพลินอีสาน รูปร่างสูสีกันมากเอาเปิดเกมที่เพลินอีสานเพลินอีสานไปได้หรือเปล่ายังได้อยู่เพลินอีสานว่าไงเพลินอีสานลากเข้ามาแม้จะนำประตูเดียวแต่ลูกนี้ลงไปตั้งเพื่อนยังดี เป็นลูกฟาวครับ
เมื่อกี้กำลังสิต้มหาเบอร์11
ฟุตบอล7 คนนี่ก็เหมือนกับช่อง7 สีนะครับหนึ่งฟุตบอล7 คน เอาตั้งป้อมแล้วครับเปิดแนวติดกำแพง ลูกยังไม่ออก แต่ก็มาเปลี่ยนแกนมาดึงบอลลงมาจับไม่ดียังได้อยู่ยิงลูกนี้นี่แม่เข้าไม่ได้ผู้รักษาประตู เปิดเกมเริ่มไปครับ จะตีเสมอได้หรือเปล่าในครึ่งหลัง แต่ก็มาไปแล้วครับลูกนี้ไปไม่ผ่านแม่แต่บอลเพื่อนตั้งหลักใหม่ที่ได้หลังหัวใจบอลให้คืนหลังให้ อยู่ที่ด้านหลังครับ เห็นนะครับทิ้งกันไปทิ้งกันมาครับในแดนของตัวเองสำหรับเพลินอีสาน อย่างนี้เพโตเฮากำลังถ่ายทอดสดเอาอยู่ที่ทางด้านเพลินอีสานว่าไงเพลินอีสานลูกนี้แม่กับตันทีมตรงนี้ไม่ผ่านไหลมาจากเจ็ดอยู่ที่ลูกนี้ ยังไม่ได้ครับที่เพลินอีสานปั๊มบอลลูกนี้ไว้ให้เพื่อนนะครับไหลมา74 74ยังเบียดอยู่ไปได้ยังได้อยู่เบียดลูกนี้ยังได้อยู่แต่ว่า เข้าสองผู้รักษาประตูแล้วครับ รักษาประตูพากออกมา ให้กับหมายเลข7ไปแล้วครับหมายเลข7ไปแล้วไปได้หรือเปล่า อย่างลูกนี้ยังมองหาเพื่อนจ่ายลูกนี้สวยไปแล้วแอสซิสไปแล้วยิงลูกนี้โอ้จบไม่ดีครับสำหรับแกรน ยังไม่เปล่าเกมบุกนะครับสำหรับเพลินอีสานเปิดยาวมาให้เพื่อนดึงบอลลงมาสวยทีเดียว หมายเลข11หมายเลขดึงบอลรอเพื่อนอยู่ไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้ครับนี่บอลนี่ไปได้แต่ว่าคนนี่ไม่ให้ไปนะครับ <laughs> ถ้าเป็นบอลอาชีพไม่ให้ไปหรอกคนขวางไว้เอาละครับเป็นฟรีคิกของทางด้านเพลินอีสาน จะทำได้ไหมครับลูกที่สอง ลูกฟรีคิกลูกนี้ ยังไง สัตว์ลูกนี้ติดกำแพง โอ้ออกมายังอยู่คืนกลับไปดึงบอลมาว่าไงลูกนี้ใช่ป่ะลูกนี้ยิงลูกนี้แม่เหินข้ามคาน แล้วภาษาประสบการณ์ครับ รุ่นเล็กๆนี่ไปว่าไงยังไม่ผ่านยังได้อยู่ที่หมายเลข7หมายเลข7อาศัยตัวหน้าหมายเลข7เจ้าลูกนี้ไปแล้วว่าไงหมายเลข5ทันไหม ยังได้อยู่ ไม่ทันแล้วครับลูกมันเร็วดิ อยู่ที่เพลินอีสานครับ เพลินอีสานลำเลียงบอลมาตั้งหลักหมายที่ผู้รักษาประตู ประตูดึงเกมช้าแล้ว ในครึ่งหลัง อยู่ที่ทางด้านเพลินอีสาน ดันขึ้นมาลูกนี้ว่าไงหมายเลข74 74ไปได้หรือเปล่า74ยังหลอกล่อยังวางบอลดี คืนมาให้กับ11 11แม่ดึงกับหลังสวย1-2ว่าไง เจอกับหมายเลข7หมายเลข7แกขยันครับลูกนี้เสียบลูกนี้ว่าไงยังอยู่ยังอยู่ยิงลูกนี้นี่เรียบร้อยโอ้เป็นเรื่องง่ายที่แดนหลังนี่จะเข้าก็ไม่เข้าดิ วันเล่ยิงใกล้อย่างนี้จะทุบไม่ได้นะครับผู้รักษาประตูดิ จะเข้าก็ไม่เข้าครับเกมเย็นนี้ยังพะวงอยู่ หาประสบการณ์ครับทีนี้ ยังวัยรุ่นอยู่เสื้อขาวนี่ เอา
หาที่เดียววะลุนนะเปลี่ยนประตูไหม
ถือว่า เป็นไม่ดีครับอยู่ที่จังหวะเท่านั้นสำหรับแกรเน็ต ทางหลักใหม่ อยู่ที่แกรเน็ตครับจ่ายมา อยู่ที่หมายเลข7อาศัยหมายเลข7นี่ครับแกคล่องพอดีไปอีกแล้วครับขึ้นแล้วยิงไกลลูกนี้ดิ เข้าต่อผู้รักษาประตู ไหลเข้ามาครับ ยังอยู่ที่ผู้เล่นของเพลินอีสาน มาคืนกลับไป คืนให้เพื่อนก็ไม่ดีแต่ว่าเพื่อนยังรออยู่ครับ เปลี่ยนแกมาทางซ้ายบ้าง คืนกลับหลังตั้งหลักใหม่ครับ ยังไม่ เดินเกมนะครับหลังจากที่ขึ้นนำยังนำอยู่ 2-0 นี่ เข้ามา ยังเบียดลูกนี้ไปครับไปได้อยู่แกจะไปได้อยู่แต่ว่าติดแต่หลัง ของในด้านเพลินอีสาน เพลินอีสานเรียกเพื่อนแล้ว มันก็มา อยู่ที่เพลินอีสานครับ13ครับสลับกันลงได้เลยครับ ใครเหนื่อยก็ออก อ้าว เดี๋ยวเข้ามาอยู่ที่เพลินอีสานครับในแดนของตัวเอง จ่ายไปจ่ายมาครับ ชิงบอลอยู่จับไปดีครับทางด้านหมายเลข7หมายเลข7เก้คนนี้คล่องไปแล้วหมายเลข7จ่ายไปดีจับอยู่มาไงจ่ายดีเลยยิงได้ไหมยิงนี่โอ้เบาเกินไป ได้ยิงนะครับแต่ว่ามันเบาเกินไป
มันบอกเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวให้ไปแหลมมา
อยู่ที่ผู้เล่นของเพลินอีสาน
จะออกวะ
เพลินอีสานครับลำเลียงบอลขึ้นมา หมายเลข19ไปอีกแล้ว19ซัดลูกดี พื้นข้ามคาน
นี่ครับนี่เอาไว้
สำหรับ
หาที่ในข้างหลังประตู
เอาแล้วครับ จะได้โยนขึ้นไป ผู้รักษาประตูโยนให้เพื่อนดึงบอลลงได้จับไม่ดีครับกระชอก
บ่ต้องเฝ้าน้องบ่ต้องเฝ้า
เป็นนัดที่สองของกากพวรนะครับเป็นนัดที่สองของน้องเพดาน
เดี๋ยวของมาหน่อยนึง เปลี่ยนดิ
ที่ยาวครับเรียกลำบากเหลือเกิน หกลูกนี้ ยังได้อยู่ครับอยู่ที่ทางด้านแกรเน็ตแกรเน็ตจับ
ได้ลุ้นได้ลุ้นได้
แกรเน็ตจับแล้วไม่ดีครับ
ลุ้นบ่ต้องเฝ้าลุ้น ลุ้นไปน้องลุ้นไปน้อง
เป็นลูกทุ่มของเพลินอีสาน บางไงลูกนี้เข้ากรอบประตูคนนี้บางไงเรียบร้อย แม่ได้หลังพลาดอีกแล้ว 3-0
มือได้มาแล้วล่ะท่าน มือได้มาอีกรอบ
เอาได้ 3-0 แล้วเปลี่ยนตัว เอา เดี๋ยวก็มาดูที่ว่ากองเชียร์ก็ลุ้นว่าแกรเน็ตจะจิ้งได้ไหม
บอกเลย
จับก็ไม่ดีครับ เอา อยู่ที่เพลินอีสานครับชิปมาว่าไงชงนี้เว้ย แล้วมันออกไปนิดเดียวครับ
เดินเดินโฟกเดินเดินเลย เดินเลยนั่นแหละน้อง
หมายเลข7เนี่ยคนนี้เนี่ยขยันครับ จ่ายบอลลูกนี้ไปแล้วหมายเลข1กลับไปดีออกไปแล้ว
จะหมดเลย
ลงมา
หาคนเปลี่ยน
เปลี่ยนแกไปฝั่ง ซ้ายบ้างออกขวาบ้างไป เราพลิกไปยังได้อยู่ เดินมาดูดิให้กับเพื่อนทูน่ายกบอลมาทูน่าว่าไงยังไม่จ่ายยังยิงได้ไหมยังอยู่พยายามพยายามดูโดนสกัดออกมาคืนกลับไป แต่ว่าที่ทางด้านเกรเด็ตให้เพื่อนแล้วเกรเด็ตได้หรือเปล่าไปที่หมายเลข20ว่าไง20แม่รอบหลังขา เตะสกัดออกมายังเข้าทางยังอยู่ที่เพลินอีสาน ตัดขึ้นมาว่าไงตัวนี้1 11 11ล็อกยังอยู่ยิงดูนี่เรียบร้อย โอ้ เป็น 4-0 มาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข7ครับ
ไอ้เหี้ย
ที่ได้หลังหมายเลข8คืนกลับไป ไม่พลาดครับที่ทางด้านเพลินอีสานมาอีกแล้ว เพลินอีสานยังไม่เผาเกมบุกครับ29ยกบอลลูกนี้แต่ว่าโดนสไลด์ออกไปก่อน ทุ่มมา อยู่ที่เพลินอีสานครับ เอามาชิมลูกนี้ไปเลข19ยิงลูกนี้ ฝาไปได้ครับผู้รักษาประตู ลูกนี้ไปแล้วอยู่ที่เกรเน็ตยังรอกันได้มาสักลูกก่อนนะ ไปกันมา ยิงระบาดเหลือเกินครับยิงเพลินอีสานนี่ อาศัยก็ดีครับหมายเลข7ทะลงมา หมายเลข7นี่แกคล่องครับคนนี้ รูปร่างนี่ตัวเล็กครับ เกรเน็ตนี่
เปลี่ยนไป
ไป ยังลำเลียงบอลอยู่ครับคืนหลังให้กับผู้รักษาประตูก่อน มาไหลมาดูดิ ไปได้หรือเปล่าเจอกับหมายเลข11ผู้ทำประตูที่4ยังได้อยู่11 11แม่จ่ายดูดิหมายเลขที่ลูกนี้ไปไงเรียบร้อยเลย 5-0นะครับ สำหรับเกรเน็ต เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ สนามนี้ กากพวน นะครับกากพวนเจอกับน้องเพดาน เอายังเบียดกันอยู่ไปอีกแล้ว ยิงไปแล้ว5 ประตู ยังไม่เปล่าเกมบุกไปเองแล้วครับที่หมายเลข19 19ว่าไงลูกนี้อ้าวได้หลังแก่ยังเคลียร์ได้ดีแต่การมายังไม่พบยีอันตรายยังได้อยู่ที่ลูกนี้หลอกทีหนึ่ง ยังได้อยู่หลอกว่าไง1-2ไปได้ไหมวันดูเข้ามาสูหน้าว่าไงยิงลูกนี้ประตูออกมาได้ยังดู อยู่ที่เพลินอีสานยิงลูกนี้เจ็บอีกครั้งหนึ่ง ได้โยนมาครับเพลินอีสาน ยังอยู่ที่เพลินอีสานเปิดมายังแย่งกันอยู่ในแดนของที่นั่นไกรเน็ต เอาละครับ ดูเกมช้าๆนะครับหนึ่งนำไปแล้ว 5-0
ลังหนึ่ง จะมาเลยเก่ง มุมใน
แต่ละสายก็มี3 ทีครับ ที่แดนหลัง ได้อยู่ที่17 17ไปแล้ว17ของได้เครดิตได้อยู่ว่าไงได้ยิงไหมโอ้ไปเขี่ยให้ผู้รักษาประตู
เฮียเอ้ย
อยู่ที่เพลินอีสาน20เปียลูกนี้ไปทางเพลินอีสานอีกแล้วเพลินอีสานจ่ายมา มองหาเพื่อนยังลำเลียงบอลอยู่จากเครื่องบอลอยู่ยังไงหลอกล่อจ่ายมาคือทางลูกนี้อยู่ที่ 99 ให้กับกัปตันทีมของที่ด้านเพลินอีสานหมายเลข11ไปหมายเลข9ลองนี้ว่าไงอยากจะไว้ยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้เป็น 6-0 ครึ่ง หมดเวลาการแข่งขันครับ ก็ปรากฏว่าเพลินอีสานชนะไปครับ6-0นะครับ ถือว่าหาประสบการณ์ครับคุณน้องนะไว้